โอ้พี่ตีมาลีตีติ๊บ อันนั้นเป็นยังไงกับหีกูก็ว่า บ่ต้องสังเกตบ่ต้องอยากเบิ้งดอกว่ามันเป็นจังไดอ่ะออกมาจากหูนี่ล่ะพี่ เออ เบิ้งซื่อๆบ่ได้แพงดอกหีบ่ได้ซื้อมาจากบาท แล้วมันสิตายที่มาคุมหน้าคุมหลังจับหน้าจับหลังเนี่ย เขาให้เบิ้งซื่อๆกับเบิ้งไป เศร้าหาที่แตกตีกูสิตัดมือทิมเนี่ย อันนี้ก็จับซื่อๆว่าเป็นเนื้อพองดึงหน้าดึงหลัง กูแล้วสิสวน ตกลงไปหันหีซับหน้าเสียจังเลย มันมาเหม็นกับใครตัว สุดได้กินมาปลาหมึกอ่ะ เคยได้ยินว่าของดีมีแต่หีกับปลาหมึก เขาไอ้เบิ้งกับเบิ้งซื่อๆแล้วมันดึงหน้าเศร้าหน้าเศร้าหลังอยู่เว้ย กินเหล้ามาเมาเตะปากคนจักบาทก่อน อีหลีเนี่ยแม่มาเป็นแต่สร้างอีหลีดิมาแล้วมาดึงหน้าดึงหลังอยู่เนี่ย เออเป็นแต่สร้างจังหยังเนี่ย แต่ว่าผู้สาวก็น่ารักน่ารัก เอาจังมาเอาเหล่าไม่ค่อยกินวางได้ใหญ่ ตี เออ หูเสโอ้ยหูนะ หีผู้สาวเสรภูมิใหญ่คือหีไม่พัสลีวะ คนยังไม่พัสลีบ่เคยยานคนยานคนบ่มาหอดเสรภูมิดอก เออ ขอบคุณพี่สาวด้วยอุ้ย400เลยเหรอพี่ พี่น้องขออนุญาตอีพออีเมด้านหน้าเวทีสุผู้สุคนกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิหาว่าเป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นใหม่เป็นดื่มใหม่พัสลีทำไมดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หน้าเวทีเป็นยังเป็นศิลปินคือกินเหล้ากินยาปกติก็กินแต่มือมีงานแต่ว่าบังเอิญมีงานสุมือแล้วได้กินสุมือแต่ บ่กินกับบ่ได้พี่น้องแต่ซื้อกินยังซื้อกินอันนี้ไม่ผู้จ้างกินไผสิบ่กินเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเว้ากับเราจะข้าวซะก่อน สุราเรากินเมาแล้วกระมวลกินบ่โหบ่ห้องมันเสียแป้งผู้เพิ่นขายเออขั้นเรา ขั้นแม่นเราเฮียบ่เสียดายซ้ำผัวตายเด้อพี่น้องเขาว่า เออขั้นแม่นผัวตายบ่เสียดายซ้ำเราเฮียลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินขี้ก็สร้างมา ขอเสียงคนบ่ย่านผัวเด้อ ขอเสียงคนบ่มีผัวเด้อ เออภาษาผัวป๋ามือนี้เอามืออื่นก็ได้ เออเดี๋ยว ไปใส่หลับพ่อไงว่าหันน่ะ กูบ่ทันได้เมาซื่อๆเด้อ กูเมามานี่ กูบ่ย่านไผเด้อ บอกไว้ก่อน มาช่องหน้าช่องหลัง กูสิลากไปหลังเวที กูสิฉี่ตากหมอกมึง มึงสร้างมาเล่นกับหมอลำ แต่มันฉี่บ่เลี้ยงตัว เออ เกิดมาเป็นใหม่พัชรีสิมาว่า โอ๊ย ไปเบิ่งอีใหม่พัชรีกินแต่เหล้า เอ้า กินก็เป็นหยัง แต่ซื้อกินยังซื้อกินเนาะ ชาติว่ากินบ่ได้เสียเงินเนาะ กินได้เงินเนาะ ผู้ใดว่าสิมากินเหล้าได้ซุมื้อปานนั้นก็บ่แม่นกูอะ วลีเด็ดค่ะ เดี๋ยวกินเหล้าเอาเงินก่อน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เหล้าอีหยังผสมอีหยังเนี่ย เพียวเหล้าอีหยัง ข่อย ปกติข่อยดมเบิ่งข่อยก็ฮู้เด้